เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับครับผมช่องครูโด่ง Coin ครูโด่ง Channel ครูโด่งพารวย เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นธนบัตรหรือว่าเหรียญกษาปณ์แล้วก็บางครั้งก็จะมีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วย ครั้งนี้ครูโด่งคงจะไม่ให้เสียเวลากับเพื่อนๆพี่ๆน้องมากนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญที่ในกลุ่มนักสะสมไม่อนุญาตให้ขายในกลุ่มนะครับเริ่มที่จะมีเสียงบ่นแล้วก็มีเสียงอื้ออึงค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องเหรียญประเภทนี้นะครับทางบางกลุ่มนะครับบางกลุ่มก็เลยตัดสินใจว่าไม่อนุญาตให้ขายเหรียญประเภทนี้เลย เพื่อเป็นการตัดไฟแต่ต้นลมนะครับครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือจะเป็น เหรียญเขาเรียกว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลายๆประเภทนะครับอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับเหรียญหลายๆประเภทที่ออกมานะครับก็จะมีบางส่วนนะครับที่เขาเรียกว่า error coin มาจาก โรงกษาปณ์หรือว่ากระบวนการผลิตแล้วก็หลุดรอดมานะครับซึ่งเหรียญแบบประเภทนั้นก็อาจจะหาได้ค่อนข้างยากนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเศียรตรงหรือว่าพระเศียรขวางพระเศียรกลับนะครับหรือว่าเหรียญไส้เลื่อนแต่ทีนี้มาช่วงหลังเนี่ยมันจะมีเหรียญประเภทเหรียญที่เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ หรือว่า Make to the Order ทำตามออเดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญ เว้าเหรียญแหว่งหรือว่าเหรียญเนื้อเกินที่มีการเชื่อมหรือว่าเหรียญหลังแบบ ตอนนี้ในกลุ่มนะครับวันนี้ครูโด่งก็เลยมาแจ้งข่าวข่าวให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้เห็นนะครับตอนนี้ในกลุ่มเริ่มมีการไม่อนุญาตให้นำเหรียญประเภทนี้เข้าไปจำหน่ายนะครับเพราะว่าเป็นการผิดกฎหมายด้วย แล้วก็ครูโด่งขอแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่น้องถ้าเกิดใครจะซื้อเหรียญประเภทนี้อย่างน้อยต้องหาข้อมูลให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหรียญ ที่ทำขึ้นมาเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับเช่นเหรียญหลังแบบด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้านหลังก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าแต่จะเว้าไปลักษณะนั้นถามว่าครูโด่งสามารถเขียน drawing ให้คนทำได้ไหมทำได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เรียนการดีไซน์แม่พิมพ์มาพวกนี้ออกแบบได้หมด แล้วก็เหรียญลักษณะนี้เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ ผิดกฎหมายด้วยยังไงก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับใครจะซื้อเหรียญประเภทนี้ครูโด่งแนะนำนะครับหลีกเลี่ยงนะครับของครูโด่งก็หลีกเลี่ยงถึงแม้ตัวเองจะเป็นคนที่ชอบสะสมเหรียญประเภทนี้มากๆนะครับอย่างที่บอกแล้วครับตอนนี้เหรียญ นอกจากเหรียญ เอ็ม ที โอ ตอนนี้เหรียญชำรุดก็มีการเข้าไป มีการจำหน่ายนะครับ ของครูโด่งนี่เยอะเลย ก็คือมีการ ทักทายเข้ามานะครับ เช่นว่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญปั๊มผิดเนื้อ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญ เนื้อเกิน เหรียญชำรุดจากการปั๊มคือพอเราเข้าไปดูแล้วมันเป็นหลักๆแล้วคือเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าชำรุดจากการใช้งาน โดนเหงื่อบ้างโดนอะไรบ้างมือของเราก็เป็นกรดนะครับ มือของเราเป็นกรดเวลาจับเหรียญไปนี่บางทีก็เหรียญเป็นรอยบ้างเป็นอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น ครูโด่งจึงมาแจ้งข่าวข่าวให้กับเพื่อนๆพี่น้องถึงสถานการณ์ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่น้องที่เริ่มหัดสะสมใหม่ เพราะฉะนั้นเหรียญ ที่เป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ โดยเฉพาะเหรียญหลังแบบ หรือว่าหัว หัวหัวก้อยๆ หรือว่าด้านหัวหันไปทิศทางด้านก้อย เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับ ตอนนี้เหรียญตรงนี้เข้ามาเยอะยังไงก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าศึกษาหาข้อมูลเยอะๆว่าเหรียญแบบไหนมีโอกาส แล้วก็เหรียญไหนมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนจากกระบวนการผลิต เหรียญจริงๆ เหรียญคลาดเคลื่อนจากกระบวนการผลิตก็มีนะครับ แต่ว่าเราก็จะพบเจอได้น้อย ครับผมวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลองลองดูนะครับ มีโอกาสก็ถ้าเกิดเราดูปุ๊บเรามีคนทักทายเหรียญแบบนี้มาก็ต้องใช้ความคิดพิจารณาเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.